สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ วันนี้พามาดูนะครับ พิเศษหน่อยนะครับ เป็นพระ ประจำวันเกิดนั่นเองนะครับ ผมหลัง หลังพระนะครับ เป็นปกโพนะครับ ใบโพนะครับ จะมีเป็นเส้นๆนะครับ ข้างบนจะเป็นยันนะครับ นี่ดูข้างหลังนะครับ ยันตรีนะครับ แบบนี้นะครับ ชัดเจนนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ ผม สวยนะครับ องค์นี้ก็อ่า เหมือนกันนะครับ เป็นอ่าเลี่ยมทองครับ ทองแท้นะครับ ถ้าเป็นภาษาพระเขาเรียกว่าเลี่ยมทองแค่นี้เขาจบกันนะเขารู้กันเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เลี่ยมสวยๆอย่างนี้เลย แล้วก็ดูนะครับ จริงๆมีหลายเนื้อนะครับ
ลงหน้ากากเพจ
พระอันนี้นะครับเขาเรียกว่าพระประจำวันเกิดนะครับ ผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ จริงๆมีหลายเนื้อ สวยนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ปั๊บเข้าให้ชัดเจนไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตำหนิยันเนี่ย องค์พระเป็นยังไงนะครับนี่ โฟกัสนะครับ อันนี้ คูณสองแล้วนะครับนี่ชูชัดๆนะครับ แบบนี้หลวงปู่โต๊ะแน่นอนนะครับนี่ ยันแบบนี้นะครับหลวงปู่แบบนี้ใช่แน่นอนนะครับ อันนี้มีบัตรการันตีทุกองค์นะครับ อันนี้ของแท้แน่นอนนะครับ สวยจริงๆครับแบบนี้นะครับ เอฟ ซี คนไหนถามนะครับ สงสัยนะครับทำไมไม่บอกตำหนินู่นนี่นั่นนะครับ คือผมเคยทำไว้แล้วนะครับตำหนินะครับ ย้อนกลับไปนะครับ มันมีอยู่นะครับคลิปนะครับ เป็นประจำวันเกิดนะครับ ผมเคยทำไว้แล้วนะครับ อันนั้นคือจะบอกหมดเลยนะครับจำนวนการสร้างสร้างปีอะไร อันนี้เป็นปีสองศูนย์นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ โอเค เนื้ออะไรนะครับ มวลสารนะครับ สร้างกี่พันองค์ แต่ละเนื้อ แยกเป็น กี่พันองค์แบบนี้นะครับ มันจะมีบอกนะครับ แต่เนี้ยคร่าวๆนะครับ เพื่อนๆนี่ดู ทองนะครับ สวยด้วย สวยจริงๆครับนี้ ดูของจริงกับในรูปมันต่างกันนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆในสัมผัสจริงๆแล้วมันจะ คนละเรื่องกับที่เราดูในหนังสือเลยนะครับ ที่เราดูในหนังสือเราจะเห็นแค่แบบรูปเขาถ่ายมาด้านหน้าด้านหลังนะครับ แต่แบบอย่างเงี้ยเรามาดูพลิกดูเนี่ยครับแบบซ้ายขวายันนี่โอ้โหนูนขึ้นมานะครับ เราจะเห็นแตกต่างตำหนิชัดเจนกว่าที่แบบ อ่าที่เราดูในหนังสือเป็นร้อยเท่านะครับผมอันนี้เห็นไหมครับ เพื่อนๆดูดีๆจะมีมวลสารออกมาครับ แต่ละจุดแต่ละนี่ตำหนิมัน สวยจริงครับ ใครหาอยู่ ใครต้องการนะครับ ก็เอาคลิปผมเป็นแนวทางได้นะครับ ว่าเออหลวงปู่โต๊ะ จะปีตำหนิแบบนี้จำนวนการสร้างแบบนี้เนื้อแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเอาลองไปอันนี้กันดูได้นะครับ ศึกษาดูนะครับ เน้นว่าให้ศึกษาก่อนนะครับ ค่อยหาเช่าหาอันนี้กันนะครับผม อันนี้ผมก็ทำเป็นแนวทางนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวอัปเดตมาบ่อยๆให้นะครับ นี่สวยจริงๆนะครับ เป็นรูปใบโพนะครับผม นี่ โอเค วันนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับ มาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม